เด้อครับนี่บ่อนนี่ของแท้เด้อครับ
ของแท้ได้นี่
30เลยครับ
30 1 กุมภาพันธ์
จักใบนับเบิ่งครับ นับเบิ่งจักใบ
37ใบค่ะรวมทั้งหมด
37ใบ
ครับ
37 ใบ
โอ้เป็นเงินจากลอยเนาะเป็นจากพันเนาะเป็น
37 ใบ
ครับ
หมื่นรวมเบ็ดเสร็จทั้ง
เป็นหมื่น
ใต้แล้วทั้งขี้ดินพร้อม
30,000 40,000 50,000กว่าหมดแล้วบัตร
ครับ
ทั้งขี้ดิน
ใต้ดินอีกเกือบ200,000กว่า
เกือบ200,000โอ้มันเถอะเนาะเจนี่เนาะ
200,000กว่า
เดี๋ยวเขาจะได้ไปเจอหลวงตาจันอีกคือเขา
แบ่ง แบ่งเฮาใส่นั่นเป็นหยัง
เอาใบนี่คือเป็นใบขีดลายๆเห็นซะเป็นอย่างไรนี่
เอา
มันบ่งามคือหมู่ไง
ขอถ่ายรูปแน่
แนบสอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่โอ้
โอ้
4330
30จ้ะ
ของไผนี่
ของหนูนี่แหละ
ของงวดนี้ตัวนี้ไหม
แม่นกับงวดนี้ค่ะ
ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์65ป้าตัว
1 กุมภา
ได้คักได้แน่เลยครับนี่ได้จากปูนี่บ่ครับผม
แม่นจ้ะได้จากปู
ปูเพิ่นไปทำพิธีอยู่หม่องไหนครับตัวนี้ในตัวนี้
ก็ เทิงสองหม่องเลยเทิงหลักกิโลเทิงหม่องศาลพ่อปู่อุดม
อยู่หม่องนี้นำ
แม่นจ้ะ
หม่องนี้เพิ่นก็บอก30อยู่หลักกิโลเพิ่นก็ไปย้ำ30 อีก
แม่น แม่นจ้ะแม่นแต่เพิ่นย่ำอยู่หลักกิโลก่อนแล้วเพิ่นจะมาย่ำอยู่ของเพิ่นคงสุดท้าย
โอ้ ของสุดท้ายโอ้ก้อนเลขออก
แม่นจ้ะ แม่น
แสดงว่าเขาต้องมาตามมือของสุดท้ายสมมุติว่าเลขออกวันที่17เขาสิมาวันที่16เนาะ
16 แม่นค่ะ
เออมา
16ช่วงเย็น
จ้ะแม่น
นะครับมาย้ำของสุดท้ายได้เจ้าใบแล้วครับนี่
37ใบค่ะเอาไปขึ้นเงินเราส่วนหนึ่ง
37 ใบ เอ้าไปขึ้นละส่วนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
โอ
ได้ทั้งหมด 37ใบ
้
37 ใบ
37 ใบ
อัน30นี่นะ
แม่นจ้ะ
โอ้
มันเป็นเงินเจ้าบาท37ใบ
37ใบละ 2,000 บ่
2,000ใบละ2,000
เอาคนละใบเฮา
เอาคนละใบไหม
เดี๋ยว คนละใบ
ไอ้ถูกใต้ดินกะ
ให้ใบใดดิ
มันจะถือลายมือเพิ่นมันสิว่าเราขึ้นลายมันโอ้ยได้ขึ้นเงินมันจะยาก
ไอ้ยังเนาะไปถือใต้ดินกับ1,800เงินได้โต๊ดน่ะ
ครับ
โอ
600
้
ได้โต๊ด600แล้วก็ ไอ้ได้ลอตเตอรี่นี่ล่ะ
รวมเป็นเงินเท่าไหร่
โอ้ก็เกือบ200,000กว่าอยู่นะ
200,000กว่า
อันนี้ของไอ้เอามาจากถ้ำภูกระดึง
โอ้
อันนี้ก้อนหินถ้ำเอราวัณ
อหย่างเนาะครับนี่ ตัวนี้บ่ครับ
ที่แรกนั่นเอามาก่อนน้อยๆหนึ่งหลบกับที่ว่าออก92ก็เลย
แม่น
งวด 92
กลับไป เอาก้อนหินไปคืนเพิ่น
ครับ
เอาก้อนหินกลับคืนเพิ่นแล้วก็เลยว่าปู่ขอโชคแบบเอาก้อนใหญ่กว่าเก่าก็เลยเอาใหญ่กว่าเก่ามาหน่อยหนึ่งก็เลยเขาก็เลยคิดว่าเที่ยวนี้เสียเอาหินไปคืนเพิ่นก็เสียเอาก้อนใหญ่กว่าเก่ามาอีกมา
โอ้ มา92เนี่ยเอาก้อนน้อยๆ
แม่นจ้ะ
มาในงวด30เนี่ยก้อนนี้
เอาก้อนอ่อนก้อนซ้ำนี่มา
ครับ
บัดที่นี่ถ้างวดสิออกมางวดหน้าสิบ่ใหญ่ส่ำนี้ติบ่ถือบ่ใหญ่ติบัดนี้
จากยังว่า
ครับครับ
นี่
เสียวใหญ่กว่านี้มาอีก
โอ้ไปขอเพิ่นมาแล้วจะไปขึ้น
แม่นจ้ะแม่น
แม่น
ขอมาเอาโชคเอาอันนี้ก่อนแล้วก็เสีย
แม่นสลับกันกับเพิ่นแหมอยู่ภูกระดึงน่ะปู่อุดมเฮาก็ดังเด้อดังยังค่ะอยู่ถ้ำไอ้ยังก่อถ้ำเอราวัณ
แล้วก็เสียไปขึ้น
แม่นเอราวัณอันนี้ของแท้เด้อครับนี่บ่อนนี่ของแท้เด้
ถ้ำเอราวัณ
ของแท้ได้นี่
อครับ 30เลยครับ
30 1 กุมภาพันธ์
จักใบนับเบิ่งครับ นับเบิ่งจักใบ
37ใบค่ะรวมทั้งหมด
37ใบ
ครับ
37 ใบ
โอ้เป็นเงินจากลอยเนาะเป็นจากพันเนาะเป็น
37 ใบ
ครับ
หมื่นรวมเบ็ดเสร็จทั้ง
เป็นหมื่น
ใต้แล้วทั้งขี้ดินพร้อม
30,000 40,000 50,000กว่าหมดแล้วบัตร
ครับ
ทั้งขี้ดิน
ใต้ดินอีกเกือบ200,000กว่า
เกือบ200,000โอ้มันเถอะเนาะเจนี่เนาะ
200,000กว่า
เดี๋ยวเขาจะได้ไปเจอหลวงตาจันอีกคือเขา
แบ่ง แบ่งเฮาใส่นั่นเป็นหยัง
เอาใบนี้คือเป็นใบขีดลายๆซะเป็นอย่างไรนี่
เอา
มันบ่งามคือหมู่ไง
ขอถ่ายรูปแน่
แนบสองแนบสอง
ฝาก FC เด้อ
หนึ่ง
นั่นล่ะเที่ยงมาไอ้วะจับบ่ถนัด
ถ่ายรูป
อืม
สั่นไปหมดเลย
โอ้สั่นไปหมด
เรื่องสารหิวเขา
นิ้วเข่าหนึ่งสองสาม
หิวเขา
โอ
หนึ่งสอ้งสาม
ถือคักถือแน่ครับพี่น้อง มีความฝันมีหยังบ่ครับตอนที่แรกที่ว่าสิซื้อเลขตัวนี้
หนึ่งเดี๋ยวเอาได้หนึ่งสองสามสองสอง
ที่แรกน้องสิบ่อยฟังว่าที่แรกน่ะไอ้ไปเอาหินหลังจากเอา92แม่นบ่
อืม
ครับ
เอาก้อนหินเนี่ยไปขึ้นเพิ่น
ครับ
เราก็เลยไปนอนอยู่ไอ้อหย่างเนาะรีสอร์ท
ครับ
หม่องนึง
อืม
บัดไปนอนรีสอร์ทปุ๊บอันนั้นก้อนนั้นแม่ฝันว่าเดี๋ยวเอียงก็591เราที่ว่าออก 159น่ะ
ครับ
อืม
บัดที่นี้ จับได้92บัดที่นี้ไปฝันอีกบัดที่หนูก็เลยเอาก้อนหินเราไปขึ้นเพิ่นก็เลยไปฝันอีกก็ไปฝันว่าเพิ่นมาให้ข้างล่างเด้อมึงซื้อเอา30เพิ่นว่ามึงมีเท่าใดมึงซื้อเอาหลายๆเพิ่นว่าจังซี่แหม
อืม อืม
อืม
แต่หนูก็เลยไปพ้อลอตเตอรี่ ไปถามเอราวัณปึ๊บ มาที่นี่ไอ้ลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮ้ยเลขเจ้านี่คือจังมาตรงแถกับอีกคนดังอีกคนหนึ่งอะนะ
ครับ
จะมีเท่าใดจะซื้อเอาโลดว่าซั่นหนูก็เลยไปกวดเอาให้เบิดเลยแถวนั้น
กวดหลายหม่องมันบ่ครับเนี่ยบ่ได้เอาหม่องเดียวบ่ครับเนี่ย
แม่น
ได้ไปหยิบหาหลายหม่องบ่ได้ร่วมหม่องเดียว
แม่นเพราะว่ามันไปตรงกับเลขดังคนหนึ่งไงเขาก็ได้คือกัน 30ของที่ว่าอีหยังดอกก็บ่เอ้ยเขาเจ้าดอก
อ๋อ โอ้ ครับผมโอ้แสดงว่าดังอยู่ครับผมสำหรับเลข 30เนาะ
จ้ะ แม่น
นะครับ
เลข30แถวแถวเฮานี่บ่ปานใดเด้ถือว่าดังบ่ปานใดเด้
ครับ ครับ
แถวจังหวัดเลย
ครับ
เนี่ยพอปู่ไปปล่อยจังหวัดเลยอีกเมื่อวานลูกศิษย์เพิ่นโทรมาอยู่จังหวัดเลยนี่
โอ้ อืม
ดังคักพ่อปู่นี่
ผู้ลงดุมเฮานี่
แม่นจ้ะจังหวัดเลยเพิ่นไปปล่อยเขาไอ้3090เพิ่นให้เขาสองโตนึงเด้เพิ่นบ่ได้ให้เขาสาม
โอ้ก็ซื้อ ลดลงเป็น8ก็ซื้อ0880ตัวนั้นก็ซื้อได้เนาะ
แม่น
อืม
โอ้คักอยู่ครับผมนะครับ
นี่ล่ะเพิ่นอยากสร้างเด้อเพิ่นอยากสร้าง
เพิ่นอยากสร้างอิหยังครับหลวงปู่
สร้างเฮ็ดห้องเพิ่นนี่ล่ะให้มันแล้ว
ห้องนี่เฮ็ดให้ใหม่บ่ครับเพิ่นจังได
ไอ้นี่เด้หลังคาอยากเฮ็ดหลังคาแหม
โอ้ก็ยังมีใหม่อันนี้อยู่เนาะ
คนบ่อยากเอาอันแนวสี
เพิ่นบ่อยากเอาจังซี่แหมเพิ่นอยากได้หลังคาแหม
สีเหลืองๆเนี่ยอ๋อ
เอาล่ะสิถ้าเกิดว่า FC เพิ่นอยากสิสมทบทุนนำสิไปจังไดมาจังไดล่ะบัดทีนี้
ก็โทรมาก็ได้ค่ะ
โทรเบอร์ใดเนาะครับนี่
098
098
120
120
1544
1544
ค่ะเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เลยค่ะ
นะ เบอร์อะไร
แม่น
อ๋อ
098แม่น
098-120-4544
1544
1544
แม่น 0981201544
เขียนไหนนะครับเขียนไหนพี่น้องนี่เดี๋ยวผมหาปากกาให้ก่อน เดี๋ยว FC นะครับนี่เด้อเบอร์โทร
อ่ะเจ๊แต้วเมืองสตึกเบอร์โทร 098
เออ เออ อืม
120
ลอตเตอรี่สิบ่ปิวบ่เนี่ย
5 4 4โอ้ 4 4 ห่วย
จ้ะ
เอาแคปเด้อครับ
4 4แคปเอาแคปเอา
ซื้อหยังล่ะครับเขียนซื้อน้ำนี่
แต้วจ้ะ
แต้วแต้วแต้ว
แต้ว หลวงอุดมเนาะเวลา FC เพิ่นถามถ้าเพิ่นอยากสิมาสมทบเพชรโฮมนำกันเนาะ
แต้วหลวงปู่อุดม
ติดต่อผ่านทางใด มึงอยากให้ปูเพชรพิธียังให้กับเบอร์นี้คือกัน
แม่นจ้ะ อยากให้ปู่ไปซอยแบบใด
โอเค
โอ้แน่นอน
โทษก็จะมัน ของเขา 44ของข่อย55มวนของข่อยมวนของเขาก็
มีแห้ง
มวนมี
ผู้โชคดีนะครับเด้อนะครับ
ฝาก FC ฝาก FC นำให้มารวมทำบุญ
นะครับถูกทั้งหมด 30เท่าไหร่ก็ใบก็
37ใบค่ะ
37ใบโอ
แม่น 37 ใบ
้สาย7ใบ ก็เป็นเงินกับประมาณ30,000กว่าแล้วเนาะ
30,000กว่าเกือบ40,000ผลละให้เพราะว่า
เกือบ 40,000บาท ลงดินอีก
37ใบ5ใบกับหมื่นเนาะ
ครับ
10ใบกับ20,000 แม่นบ่
โอ้ ครับหลายเติบอยู่ตัวนี้
2 4 6 60,000บ่แม่นบ่
4 โอ้ เจ๊แต้วทีนี่ นะครับเด้อนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่อยากจะเฮ็ดห้องนะครับกับปู่หลวงอุดมเฮาก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้นะครับเพื่อติดต่อหรืออยากจะให้ แม่ล่างของเฮานะครับไปเฮ็ดพิธีอยู่หม้องใดนะครับผมหรือสิไปเอียงนะครับผมก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้นะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเบอร์คนสนิทของเพื่อนๆนะครับที่อยู่น้ำปูนะครับในล่างของปูเนาะ
ทำบุญ
นะครับผมนะครับ นะครับผมขอขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้คนใด
ขอให้ปังปังเฮงเฮงคือเก่าขอให้เขาบนเขาลางปู ให้ได้สร้างชื่อเสียงให้เสียงดังก้องกังวานมากกว่าเก่าเด้อปูเด้อ สาธุ ปังเฮง ปังเฮงๆทุกคนทุกคน
เพราะว่าหลายใบค่ะ
จากใบละครับ
เพราะว่าถูกหวย เยอะแล้วจะมีคนมาถามนี่เป็นแสนๆนะคะ ปังปังนะ กดไลค์กดแชร์ไปสับตะไคร้เหมือนเป็นสวน มันแดนลงมา
นะครับผมเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผมสำหรับ ร่างทรงนะครับผมปู่อุดมนะครับหรือว่าร่างทรงแม่กตัญญูนะครับเนาะนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาก็ให้กันนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับ3008นะครับ เดี๋ยว วันนี้รอลุ้นดูนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผมนะครับขอบนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายไว้นะครับผม โอ้มันนี่จะป่วยเงินน้ำบ่มันนี่ ป่วยทานน้ำบ่ครับ ป่วยทาน ได้มาไม่นะได้มาก็ต้อง ให้ต่อไปอีก ถูกลอตเตอรี่37ใบ
เฮงอยู่ดอกงานนี้พ่อปู่ประทานพรให้อยู่
เมื่อนี้ เฮงอยู่เนาะบนล่าง
ค่ะ บนรางเขา ก็ได้ลอตเตอรี่พร้อม ทั้งได้อีกอันรางวัลไอ้สามโตข้างหน้าอีกสามใบไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็ถือว่าปู่ประทานให้คักอยู่
วันนี้ก็ มื่อนี้จุดธูปมื่อนี้จุดธูปเสียงไทยน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
จุดธูปเสียงไทยไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอปูทีหนึ่งเนาะ
ปู
นะครับ
ปูเพิ่นอันนี้อยู่
ครับผม
เด้อเพราะว่า งวดนี้ก็คือ ล่าง อธิษฐาน
ครับ
ล่างอธิษฐานว่าสิ
มาไหนครับอ๋อ
มื้อนี้ ธูปเสี่ยงทายนี่กับ มีสิทธิ์ลุ้นใดคือกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับ
กับมื้อนี้ก็ล่างเองก็บ่ฮู้คือกันว่าพ่อปู่ เพิ่นสิท่านโปรดให้ไปโชคลาภลอยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ก็ รอพ่อปู่ค่ะ
รอปูเนาะ
ค่ะ
รอปูทีหนึ่งแล้วก็ธูปนี่ก็มีรุ่นขึ้นใดคือกัน นะครับเลขธูป
ธูปนี่เมื่อกี้ล่างอธิษฐานว่า โชคลาภลอยงวดสิฮอดนี่ งวดสิมาเนาะค่ะเนาะวันที่16เนาะหรือ17
17ครับผม17 กุมภาพันธ์ 65
ค่ะ วันที่17นี่ก็ขอให้ธูปนี่ขอให้ปังๆคือกัน
ครับผม
แล้วก็ทุกคนเลยค่ะเด้อ
ครับ
ก็ค่อยเบิ่งเวลาปูนำค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับรอติดตามกันนะครับผม นะครับผมเลขธูปนะครับผมได้533นะครับเลขธูปนะครับ เลขธูปนะครับ533นะครับ3กับ8ตัวเดียวกันเด้อนะครับผมได้ธูปนะครับได้533นะครับผมเลขธูปนะครับร่างทรงปู่อุดมนะครับจุดขอไว้นะครับได้533นะครับ533 533นะ